ก็ตามทุกๆคันอื่นนะครับ ที่ว่ามีเก็บเงินปลายทางตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ คือตัวนี้ลูกค้าโอนมาจอง 30,000 ซึ่งยังไม่เห็นหน้าตากันครับผมโอนมาจองมา 30,000 เราก็ ต่างคนต่างเชื่อใจกันครับส่งสินค้า กับสินค้าถึงปลายทางเมื่อไหร่นะครับก็เก็บเงินส่วนที่เหลือมา ซึ่งยังค้างอยู่ 280,000 บาท ครับจากราคาเต็ม 310,000 จองมาแล้ว 30,000 ครับส่วนตัวนี้นะครับก็ส่งมอบให้ลูกค้านะครับส่งมอบให้ลูกค้า อยู่อำเภอเกาะช้างนะครับ จังหวัดตากนะครับ อำเภอเกาะช้างนะครับ ตอนนี้ต้องนั่งเรือข้ามโปนะครับ ขาละ900ไปกลับก็ 1,800 นะครับเฉพาะนั่งเรือ ครับ <coughs> เก็บยันเกาะเลยครับเก็บเงินยันเกาะ ครับส่งให้ลูกค้ายันเกาะเลยครับผมเกาะช้าง ครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ติดตามอยู่นะครับและสนใจในบรรดารถขุดนะครับตัวนี้ก็เป็นไซส์2ตันครับยี่ห้อโกเบรุ่น SK20UR ครับก็ไม่ต้องเสียดายมันนะครับสินค้าจะมีมาเรื่อยๆแต่อาจจะเป็นรุ่นอื่นบ้างยี่ห้ออื่นบ้างนะครับก็ติดตามชมกันมาเรื่อยๆชอบคันไหนก็โทรปรึกษาได้นะครับ เบอร์โทรผมเบอร์โทรศัพท์ผมแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะ ฝากไว้ตรงหน้าจอนะครับแล้วก็ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คือผมก็ ขอสัญญานะครับจะค้าขายตรงไปตรงมาแล้วรถที่ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้มองและติดตามครับสนใจคันไหนอะไรยังไงก็โทรมาสอบถามได้ทุกเมื่อนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอนุชารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับ